เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เคยถูกบันทึกไว้ในตำนานของหมู่บ้าน แทบทุกคนได้ยินคำร่ำลือจนขึ้นใจ ชื่อของเมคาเป็นชื่อที่ถูกกล่าวขานมากที่สุด ในฐานะตัวอย่างอันเลวร้ายของความอกตัญญู ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางหุบเขาที่เงียบสงบ มีการกล่าวขานถึงเงาพญาปักษา นกยักษ์ในตำนานที่คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นผู้เฝ้ามองดวงจิตของผู้คน หากผู้ใดประพฤติตัวอกตัญญูหรือกระทำการชั่วร้ายจะถูกเงาพญาปักษาติดตามไปทุกหนแห่งจนกว่าคนนั้นจะสำนึกผิด บ้างก็เล่าขานกันว่าพญาปักษาอาจจะมาเยือนในความฝัน และบ้างก็ว่าอาจจะมาในลักษณะเสียงเรียกขานลอยตามลมยามค่ำคืน เมคาเติบโตมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่เป็นเพียงชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำ แต่พวกเขาเป็นคนดี มีน้ำใจกับเพื่อนบ้าน และพร้อมช่วยเหลือทุกคนที่ลำบากเสมอ พวกเขาเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านใกล้เคียง เมคาเป็นเด็กชายที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการเรียน ชอบอ่านหนังสือและตำรับตำรา ครูที่โรงเรียนหลายคนชื่นชมว่าเขาเป็นเด็กฉลาด มีไหวพริบ และต่างบอกว่าถ้าเมคาได้เรียนต่อสูงๆ และมีโอกาสเข้าไปเรียนในเมืองใหญ่ ก็น่าจะมีอนาคตที่ดี เมื่อพ่อแม่ของเมคาได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ่งอยากสนับสนุนลูก เขาทุ่มเททำงานหนักเพื่อหาเงินส่งเสียให้ลูกได้เรียนต่อ พ่อของเมคามักจะตื่นแต่เช้ามืดไปตัดฟืนในป่าห่างไกล นำมาขายแลกเป็นเงินเพื่อใช้เลี้ยงดูครอบครัว ส่วนแม่ก็รับจ้างทั่วไปและหาบของไปขายในตลาดเช้า แม้ฐานะจะยากจนแต่ทั้งสองไม่เคยปริปากบ่น ความสุขของพวกเขาคือการได้เห็นลูกได้เรียนหนังสือ ได้เห็นความก้าวหน้า และตั้งความหวังไว้ว่าลูกจะได้ทำงานดีๆ มีชีวิตที่สะดวกสบายมากกว่าพ่อแม่ นั่นคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา เมื่อเมคาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ด้วยผลการเรียนอันโดดเด่น เขาจึงได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ หลายคนในหมู่บ้านต่างร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมในความสามารถของเขา ชาวบ้านที่รู้จักครอบครัวนี้และเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต่างก็ช่วยสมทบทุนคนละเล็กละน้อย เพื่อช่วยเมคาให้ได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนดีๆ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆสำหรับใส่ไปในโรงเรียนในเมืองใหญ่ที่อาจดูหรูหรากว่าในหมู่บ้านของพวกเขา เมื่อถึงเวลาเดินทาง พ่อแม่ก็จัดสัมภาระเท่าที่พอมี ส่งลูกขึ้นรถประจำทางอย่างตื่นเต้นปนเศร้าใจ ด้วยรู้ว่าคงไม่ได้เจอลูกบ่อยๆเหมือนเคย เมื่อเข้าไปเรียนในโรงเรียนในเมืองใหญ่ เมคาได้พบเจอสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ที่มาจากครอบครัวหลากหลายฐานะ เขาได้เห็นหลายคนแต่งตัวดี ใช้ของราคาแพง พ่อแม่เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นข้าราชการใหญ่โต เมคาเริ่มใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนพวกเขา เมคาพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนฝูง และด้วยความสามารถที่โดดเด่นทางด้านวิชาการของเขาทำให้เขาได้รับความสนใจทั้งจากครูและเพื่อนๆ แต่นานวันเข้าเมคาเริ่มอายที่จะบอกว่าตัวเองมาจากครอบครัวชาวไร่ยากจน เขาหวาดกลัวว่าหากคนอื่นรู้ว่าเขาไม่มีสมบัติติดตัว ไม่มีเสื้อผ้าหรูหราเหมือนใคร เขาอาจจะโดนล้อเลียนหรือดูถูก เขาจึงค่อยๆปกปิดภูมิหลังของตัวเอง ในช่วงปิดเทอมแรกเมคากลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจในเกรดเฉลี่ยที่สวยหรู แต่ลึกๆในใจเขาแอบรำคาญวิถีบ้านนอก เขาเห็นฝุ่นดิน เกวียนไม้ กลิ่นโคลน และพวกชาวบ้านสวมเสื้อผ้ามอมแมมไม่ทันสมัยก็รู้สึกเบื่อหน่าย คิดอยากกลับเข้าตัวเมืองเร็วๆ พ่อแม่ต้อนรับเขาด้วยอาหารที่ดีที่สุดเท่าที่ครอบครัวจะหาได้ มีไก่บ้านย่าง ผัดผัก และข้าวสวยร้อนๆ แถมยังเตรียมห่อข้าวเพื่อให้เมคาเอากลับไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อจะได้แบ่งกันกินในหอพัก แต่เมคากลับเมินเฉย สีหน้าแสดงความไม่พอใจ เขาคิดในใจว่าใครจะอยากกินของบ้านนอกแบบนี้กันนะ ขายหน้าจะแย่ พอขึ้นเทอมสองเมคาค่อยๆเปลี่ยนไป เขาพยายามทำตัวให้ดูดีเทียบเท่ากับเพื่อนๆ และแทบจะไม่โทรศัพท์ติดต่อกลับที่บ้านเลย พ่อแม่ก็รู้สึกตกใจ และสงสัยว่าทำไมลูกชายถึงเงียบหาย พวกเขาก็ได้แต่ส่งเงินเล็กๆน้อยๆไปให้ลูกใช้ แต่เงินจำนวนนั้นแทบไม่พอค่าใช้จ่าย เมคาอยากกินข้าวร้านหรูๆ อยากใช้ของแบรนด์เนม และอยากออกไปสนุกกับเพื่อนๆ ซึ่งมันเกินกำลังที่ครอบครัวจะส่งเสียได้ แต่เมคาก็ยังเรียกร้องเงินเพิ่มตลอด พ่อแม่ต้องกู้หนี้ยืมสินจากเศรษฐีในหมู่บ้านเพื่อมาส่งลูกเรียน บางครั้งต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยสุดโหด แต่ทั้งสองก็กล้ำกลืนฝืนทน เพียงหวังให้ลูกสบายไม่ตกต่ำเหมือนพวกเขา เมื่อได้ค่าใช้จ่ายตามที่ต้องการ เมคาก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย เขาภูมิใจว่าตัวเองดูดีทัดเทียมเพื่อนที่มาจากครอบครัวฐานะดี หากมีใครถามถึงบ้านเกิด เขาก็หลีกเลี่ยงที่จะตอบ หรืออ้างว่าพ่อแม่เป็นเจ้าของที่ทางอยู่ต่างจังหวัด พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไม่อยากให้คนรู้ว่าบ้านของเขาเป็นเพียงกระท่อมเก่าๆกลางไร่ในหุบเขา หลายปีผ่านไปเมคาเรียนจบมัธยมปลายด้วยคะแนนยอดเยี่ยม ได้เข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังในเมืองหลวง แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น พ่อก็ล้มป่วยหนัก เนื่องจากทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอย่างหนักมาตลอด ทำให้ร่างกายทรุดโทรม ส่วนแม่ก็ต้องดูแลพ่อ เงินที่หยิบยืมมาจากนายทุนเพื่อมาส่งเสียเมคา ทบต้นทบดอกจนเป็นยอดหนี้มหาศาล เจ้าหนี้หลายคนก็มาทวงกดดันทุกวัน บ้างก็ทวงด้วยวิธีหยาบคาย แต่พ่อแม่ยังคงปิดบังเมคา กลัวลูกจะไม่มีสมาธิในการเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย แต่เรื่องราวกลับตาลปัตรเมื่อเมคาใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยได้ไม่นาน เขาเริ่มเดือดร้อนเพราะค่าเทอมและค่าใช้จ่ายในเมืองหลวงนั้นสูงกว่าที่เคยเป็น พ่อแม่ก็ไม่อาจส่งเงินให้เป็นกอบเป็นกำได้อีก เมคาเริ่มบ่นอย่างหงุดหงิด ดุด่าพ่อแม่ว่าไม่ได้เรื่อง ไม่พยายามทำงานเพื่อหาเงินให้มากขึ้น ทั้งๆที่แม่บอกว่า พ่อไม่สบายมากแล้ว แต่เขากลับไม่เชื่อ คิดว่าแม่คงโกหกเพื่อจะได้ไม่ต้องส่งเงินให้เขา เขาพูดจาตอกย้ำซ้ำเติมด้วยถ้อยคำรุนแรงจนแม่ต้องร้องไห้ แม่ขอโทษนะลูก พ่อเขาอาการไม่ดีจริงๆ แม่หาทางส่งเงินให้ลูกไม่ไหวแล้ว เสียงของแม่แหบพร่าในขณะที่คุยกับเขา แม่ก็หาทางกู้เงินเพิ่มไม่ได้เหรอ งานอะไรก็หาทำเพิ่มสิ ลำบากหน่อย แต่เดี๋ยวผมเรียนจบก็มีงานทำ ได้เงินเดือนดีๆ จะได้เอามาใช้หนี้ให้ เมคาประชดในน้ำเสียงชัดเจน แม่ก็พยายามเต็มที่แล้วลูก แต่สุขภาพแม่ก็เริ่มไม่ดีเหมือนกัน แม่รับจ้างหาบของจนหลังแทบหัก อีกอย่างเจ้าหนี้เขาก็ไม่อยากให้กู้เพิ่มแล้วลูก เฮ้ย แม่ก็พูดอยู่ได้ว่าป่วย เหนื่อยไม่มีเงิน แล้วผมล่ะ จะอยู่ได้ยังไงมีแต่ความหวังว่าลูกจะเรียนจบ แล้วผมจะเรียนต่อยังไงถ้าแม่ไม่ส่งเงิน เมคาตะคอกใส่แม่จนแม่เงียบไป หลังจากนั้นเขาก็ไม่คิดจะติดต่อกลับบ้านอีกเลย เขารู้สึกโมโหที่ครอบครัวไม่สามารถส่งเสียเขาได้ตามที่คาดหวัง ความแค้นสุมอยู่ในใจของเขา ทุกครั้งที่เพื่อนถามถึงครอบครัว เขาก็มักจะโกหกว่าพ่อแม่ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศ ไม่ค่อยได้กลับไทย หรือพ่อแม่ติดงานสำคัญเลยไม่มีเวลาได้มาเยี่ยม เขาปั้นเรื่องเก่งจนคนรอบข้างเชื่อสนิท ทุกอย่างที่เขาอยากได้หรืออยากเป็นล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำโกหก ต่อมาเขาได้ยินข่าวจากอาจารย์ประจำภาควิชาว่ามีทุนการศึกษาพิเศษสำหรับนักศึกษาที่กำลังเดือดร้อน ยิ่งถ้าเป็นผู้ที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน ทางรัฐก็จะมีโครงการช่วยเหลือให้ทุนเรียนฟรี และให้เงินเพื่อใช้จ่ายในแต่ละเดือนอีกด้วย เมคาไม่รอช้ารีบไปติดต่อยื่นเรื่องขอทุน แต่เงื่อนไขของการรับทุนจะต้องมีใบรับรองรายได้ของพ่อแม่ โดยต้องมีผู้ใหญ่บ้านหรือครูที่โรงเรียนเก่าเซ็นรับรองว่ามาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจนจริงๆ เขารู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะที่ผ่านมาเขาโกหกทุกคนไว้ว่าพ่อแม่ทำงานอยู่ต่างประเทศ และที่บ้านไม่ได้มีฐานะยากจน เขากลัวว่าเพื่อนจะจับได้ว่าเขาเป็นคนโกหกหลอกลวง แต่เมื่อความจำเป็นบีบคั้น เขาตัดสินใจกลับไปบ้านเกิด เพื่อติดต่อผู้ใหญ่บ้านขอใบรับรอง เมคาเดินทางกลับมายังหมู่บ้านที่เขาเคยจากมา เขาไม่ชอบที่นี่ตั้งแต่แรก แต่เมื่อต้องการเอกสาร เขาก็จำต้องกลับบ้าน เมื่อมาถึงหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปไม่น้อย บางหลังคาเรือนมีสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่เพิ่มขึ้น แต่บ้านของพ่อแม่เขายังคงโทรมอย่างเห็นได้ชัด เสาไม้ผุ หลังคามุงสังกะสีเป็นสนิม มีเพียงเศษฟางที่กันแดดกันฝนพอประทัง เมคาเดินเข้าบ้าน พบแม่นั่งอยู่ข้างกองฟาง แม่ผอมแห้งจนเขาจำแทบไม่ได้ ส่วนพ่อนอนอยู่บนแคร่เก่าๆ ใบหน้าของพ่อซีดเซียวและนอนหายใจรวยริน พอเห็นลูกชายกลับมาก็น้ำตาคลอ รีบยันกายลุกขึ้นทั้งที่เจ็บปวดไปทั้งตัว เมคา กลับมาแล้วหรือลูก น้ำเสียงอ่อนแรง พอเมคาเห็นสภาพพ่อเขาก็ตกใจ แต่ด้วยความคับแค้นที่คอยกดดันว่าพ่อแม่ทำให้เขาเสียหน้า ไม่มีเงินให้เขาเหมือนเมื่อก่อน ก็ทำให้เขาตัดสินใจเมินเฉยต่อความรู้สึกสงสารที่เกิดขึ้น ผมมาขอใบรับรองรายได้จากผู้ใหญ่บ้าน พ่อกับแม่ก็เซ็นให้ด้วยแล้วกัน ผมต้องเอาไปขอทุนเรียนต่อ เมคาพูดประโยคแรกอย่างแข็งกระด้าง ไม่มีแม้แต่คำถามที่จะถามว่าพ่อแม่เป็นอย่างไรบ้าง แม่นิ่งไปด้วยความน้อยใจ แต่ก็ยิ้มบางๆ ได้สิลูก เดี๋ยวแม่จะไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ เธอพูดไปด้วยน้ำเสียงสั่น พยายามรวบรวมแรงที่เหลือ บอกให้เมคาดูแลพ่อสักครู่ก่อน แม่เดินออกจากบ้านไปอย่างยากลำบาก ทิ้งให้เมคาอยู่กับพ่อตามลำพังสองต่อสอง บรรยากาศเงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องฝาบ้าน พ่อเรียกชื่อเมคาเบาๆ เมคา เมคาได้ยินเสียงพ่อก็หันมาช้าๆ ก่อนถอนหายใจแบบคนรำคาญ อะไรคะพ่อ พ่อขอโทษนะ ที่ส่งเสียลูกได้ไม่ดีพอ ไม่ได้ช่วยเรื่องเงินเท่าที่ควร จนลูกต้องลำบาก เมคาเบือนหน้าไปทางอื่น ทำเป็นมองนอกหน้าต่างไม่อยากสบตาพ่อ ช่างเถอะครับ ผมเองก็หาทางเอาตัวรอดได้ พ่อหวังว่าจะได้เห็นลูกเรียนจบ มีงานดีๆทำ มีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ แต่พ่อคงไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว เสียงพ่อยิ่งแหบต่ำ ไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกครับพ่อ ถ้าพ่อไม่ไหวก็พักเถอะ เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว เมคาพูดเย็นชา ไม่แม้แต่จะนั่งลงใกล้ๆคนเป็นพ่อที่รอจะจับมือของลูกสักครั้ง ลูกโกรธพ่อแม่หรือเปล่า ที่เราจน ที่ส่งเงินให้ลูกได้น้อยเหลือเกิน พูดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว จะมานั่งโกรธอะไรล่ะครับ เมคาสวนกลับอย่างไม่สนใจ พ่อมองลูกชายด้วยสายตาเจ็บปวด แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ทุกอย่างเงียบไป กระทั่งแม่กลับมาพร้อมผู้ใหญ่บ้าน เธอทำเรื่องเซ็นเอกสารอย่างเกรงอกเกรงใจผู้ใหญ่บ้านที่รับรู้ปัญหาหนี้สินของครอบครัว แม้ผู้ใหญ่บ้านอยากจะตำหนิเด็กหนุ่มที่ทิ้งพ่อแม่ให้ลำบาก แต่ก็เห็นแก่หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ จึงยอมเซ็นให้และไม่ได้พูดอะไรออกไปเลย หลังจากได้เอกสารตามที่ต้องการครบแล้ว เมคาก็ตั้งใจจะกลับในทันทีแทบไม่อยากอยู่ต่อ เพราะสภาพบ้านที่แย่ทำให้เขารู้สึกอับอาย เขาคิดแค่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้เข้าคงโดนล้อ จึงอ้างกับพ่อแม่ว่ามีธุระด่วนต้องรีบกลับทันที เขารีบเก็บกระเป๋าเตรียมตัวกลับไปเข้าหอพักมหาวิทยาลัย แม่มาส่งที่หน้าบ้าน อ้าปากเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูดออกไป เพราะไม่รู้จะบอกอย่างไร ดูแลพ่อดีๆแล้วกันนะแม่ เมคาพูดเพียงเท่านั้นก่อนจะหันหลังเดินไปขึ้นรถเหมาคันเล็กที่ผ่านหมู่บ้าน เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นหน้าพ่อในชีวิต หลายวันถัดมา เมคาใช้เอกสารที่ได้ไปยื่นขอทุน ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี เพราะผลการเรียนของเขาก็โดดเด่น ไม่ยากที่จะได้รับทุน พอได้ทุนมา เมคาก็ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองปรารถนา คืนวันหนึ่ง เขากำลังนั่งทบทวนงานอยู่ในหอพักเพียงลำพัง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงลมกรรโชกแรง พร้อมกับมีเสียงคล้ายเสียงนกใหญ่ กู่ก้องร้องอยู่ไกลๆ เขาเงี่ยหูฟัง คิดว่าเป็นเสียงลมพัดกิ่งไม้ หรือเสียงหลอน แต่เสียงนั้นกลับดังกังวานขึ้นในหัว เป็นเสียงโหยหวนปนคำราม คืนถัดมา เขาฝันเห็นเงาของนกขนาดมหึมา บินวนเวียนอยู่เหนือศีรษะ มันบินลงมาต่ำจนเขาเห็นดวงตาสีดำ เจือประกายแดงเรือง มันจ้องมองเขาเขม็ง ทำให้เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมกาย ใจเต้นไม่เป็นสัม ราวกับมีบางอย่างตามติดเขาอยู่ตลอด เมคาเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร กระทั่งช่วงสายวันหนึ่ง แม่โทรศัพท์มาหา น้ำเสียงสั่นเทาแล้วบอกว่า พ่อเสียแล้วนะลูก เมคานิ่งงันไปชั่วขณะ ความรู้สึกผิดแทรกเข้ามาในใจ แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดอะไรออกไป แม่ก็พูดออกมาปนเสียงสะอื้นว่า พ่ออยากเห็นหน้าลูกครั้งสุดท้าย แต่ลูกไม่เคยกลับมาเลย แล้วแม่ก็วางสายไป เมคาช็อก รู้สึกใจหวิวๆไปชั่วแวบหนึ่ง ก่อนจะตั้งสติได้ แต่เขาก็ยังลังเลว่าจะกลับไปงานศพพ่อดีหรือไม่ เพราะว่ากลัวเสียเวลาเรียน กลัวต้องสิ้นเปลืองค่าเดินทาง และในใจยังมีความถือตัวและอวดดี เขาไม่อยากเจอวงศาคณาญาติหรือชาวบ้านที่อาจพูดกระทบกระทั่งเขา จนสุดท้าย เขาตัดสินใจไม่กลับไปงานศพพ่อ เพราะเขาอ้างว่า พ่อก็เสียไปแล้ว กลับไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ในคืนนั้นเอง เสียงนกร้องโหยหวนในความฝันยิ่งทวีความรุนแรง เมคาสะดุ้งตื่น เห็นเป็นเงาพญาปักษาดำมืด บินวนพร้อมเสียงคล้ายกับพือปีกดังกึกก้อง พอตื่นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองพูดเพ้อแต่ขอให้พ่ออภัยให้เขา พร่ำแต่เอ่ยขอโทษแม่ และเรียกชื่อพ่อไม่หยุด สภาพจิตใจของเมคาเริ่มทรุดลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาทุกคืน เขาเริ่มเรียนไม่รู้เรื่อง ผลการเรียนตกต่ำลง เขาไม่มีสมาธิในการเรียน อีกทั้งมีอาการปวดหัวอยู่บ่อยครั้ง แถมยังรู้สึกเจ็บเสียดภายในอก เหมือนมีนกตัวใหญ่จิกเขาอยู่ตลอดเวลา จนเพื่อนหลายคนเริ่มเป็นห่วง และพาเขาไปพบแพทย์ แต่ก็ตรวจไม่พบอาการผิดปกติทางร่างกาย เมคาเริ่มรู้สึกหวาดผวามากขึ้น ออกอาการประสาทหลอน ในหัวของเขาได้ยินแต่เสียงปีกนกกระพืออยู่ตลอดเวลา ไม่กี่เดือนหลังจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาอยู่ทุกคืน ในที่สุดเมคาก็ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยกลางคัน เพราะเขาไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อีกต่อไป เขาพบว่าการไร้สติ ไม่สามารถโฟกัสการเรียน ทำให้เขาเครียดจนเกือบเป็นบ้า ค่ารักษาพยาบาลก็มากมาย จนเงินใช้ส่วนตัวก็หมดเกลี้ยง หลังจากนั้นเขาพยายามหางานทำในเมืองหลวง แต่ด้วยสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง อีกทั้งคงจะเป็นคราวเคราะห์ เพราะเขาถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้ทำงานออนไลน์ เงินเก็บที่พอเหลืออยู่ไม่มาก ก็หายวับไปในพริบตา เมคาตกอยู่ในภาวะหมดเนื้อหมดตัว ต้องนอนในห้องเช่าราคาถูก ติดหนี้ค่าเช่าห้องอีกต่างหาก วันหนึ่งในขณะที่เมคากำลังตระเวนหางานทำ เขาเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกของตึก สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องตกตะลึง เพราะเขามองเห็นปีกดำมหึมาเบื้องหลังร่างกายของเขา ราวกับปีศาจนกที่คอยตามเขาอยู่ เขาช็อกกระทันหันและหมดสติไป เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้ง เขาพบตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่ง มีแม่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง แม่ขายที่นาซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อกับแม่ร่วมสร้างกันมา แถมยังต้องไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้าน เพื่อเดินทางเข้ามาหาลูกในเมืองหลวง มาจัดการค่ารักษาพยาบาล เมคาทั้งตกใจและละอายใจ เมื่อได้เห็นใบหน้าอิดโรยของแม่ที่ยังคงรักและห่วงใยเขาสุดหัวใจ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาจะเพิกเฉยต่อผู้มีพระคุณ ไม่สนใจใยดี และยังทอดทิ้งพ่อแม่ให้อยู่อย่างลำบาก จนพ่อตายไปก็ไม่กลับไปงานศพพ่อด้วยซ้ำ แม่ แม่มาที่นี่ได้ยังไง เมคาถามพลางน้ำตาคลอ แม่รู้ข่าวจากเพื่อนเก่าของลูกที่ติดต่อมาบอกว่าลูกล้มป่วย ไม่มีเงินรักษา แม่ก็เลยรีบมา แม่พอจะมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยจากการขายไร่ แต่ก็คงไม่พอค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรอก แต่ลูกไม่ต้องกังวลนะ แม่จะพยายามหางานที่นี่ทำเพิ่ม ขอแค่ให้ลูกหายก่อนนะลูกนะ แม่เอื้อมมือมาลูบหน้าผากเขาเบาและนุ่มนวล เมคาร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างไม่อายใคร เขาเพิ่งตระหนักได้ว่าไม่มีใครรักเขาเท่าพ่อแม่แล้วจริงๆ ตอนนี้ครอบครัวของเขาเรียกได้ว่าสิ้นไร้ไม้ตอก เพราะไร่นาที่ใช้ทำกินก็ขายจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรอีกเลย ส่วนญาติพี่น้องคนอื่นก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง เพราะต่างก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ไม่มีใครช่วยใครได้ นับวันอาการของเมคาก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น เขาเหมือนคนที่กำลังโดนบาปกรรมตามเล่นงาน สภาพจิตใจของเขาย่ำแย่ลงทุกวัน ทุกครั้งที่เมคานอนหลับ เขาจะฝันเห็นเงาพญาปักษาบินวนอยู่กลางท้องฟ้าอันมืดมิด เสียงกู่ก้องร้องดังกังวาน ราวกับจะเรียกชื่อของเขาซ้ำๆ ในที่สุด คืนหนึ่งเมคาก็ลุกขึ้นจากเตียงในโรงพยาบาล เดินโซซัดโซเซทั้งน้ำตา เพื่อไปหาแม่ที่นั่งหลับอยู่บนเก้าอี้หน้าห้อง เขาคุกเข่าลงแทบเท้าแม่ แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น
แม่ครับ ผมขอโทษ ผมผิดเอง ผมมันลูกอกตัญญู ที่ผ่านมา ผมไม่ควรทำกับพ่อกับแม่แบบนั้นเลย ผมขอโทษ
น้ำตาลูกผู้ชายของเขาหลั่งรินไม่หยุด แม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างตกใจ เธอลูบหัวลูกก่อนสะอื้นไปด้วยกัน ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีคำดุด่า มีแต่ความห่วงใยและให้อภัย วินาทีนั้น ราวกับเงาดำขนาดมหึมาที่ตามหลอกหลอนเมคามานาน เริ่มสลายไปบางส่วน เขาสัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตที่เบาบางลง คล้ายกับว่าเงาพญาปักษาหรือกฎแห่งกรรมที่คอยตามจองเวรเขากำลังเปิดโอกาสให้เขาได้กลับตัวกลับใจ หลังจากออกจากโรงพยาบาล เมคาตัดสินใจทำงานรับจ้างทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อช่วยแม่ปลดหนี้ปลดสินสมัยที่ส่งเขาเรียน และเขาก็ตั้งใจทำงานเพื่อหาเลี้ยงแม่ แม้จะยากลำบากแสนสาหัส แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาย้ายกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อดูแลแม่ ซึ่งสุขภาพไม่แข็งแรงนัก แต่แม่ก็ยังต้องอดทนทำงานต่างๆ เพื่อจุนเจือครอบครัว เมคาขยันทำงาน ทั้งตัดฟืนเลี้ยงสัตว์เก็บผักขายและค่อยๆชดใช้หนี้สินที่เหลือ หลายครั้งที่เขาต้องเจอกับถ้อยคำดูถูก หรือคำพูดสมน้ำหน้าจากเพื่อนบ้านบางคนที่รับรู้พฤติกรรมในอดีตของเขา แต่เขาก็ก้มหน้ายอมรับผิด และพยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เมื่อเวลาผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเห็นความตั้งใจจริงว่าเมคาเปลี่ยนไปแล้ว เป็นคนอดทนและไม่เหยียดหยามใครอีกต่อไป ความเมตตาต่อพ่อแม่ก็เกิดขึ้นจากใจที่สำนึกผิดจริงๆ เขาหมั่นสวดมนต์ภาวนา ทำบุญตักบาตร และขออโหสิกรรมพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว และหวังว่าดวงวิญญาณของพ่อจะรับรู้ เมื่อจิตใจของเมคาสว่างขึ้นเรื่อยๆ ภาพความฝันอันเลวร้ายก็เริ่มจางหาย เสียงนกยักษ์ที่เคยก้องอยู่ภายในหัวก็เงียบลง วันพระใหญ่ เมคาไปทำบุญที่วัดของหมู่บ้าน เป็นวันครบรอบปีการจากไปของพ่อ เขาจุดธูปขอขมาต่อวิญญาณพ่อ ร่ำไห้ด้วยความสำนึกผิด ทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงแม่ก็มองเขาด้วยความสงสารและเห็นใจ ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆมาบดบัง เมคานั่งมองท้องฟ้าหน้าบ้าน เห็นดวงดาวพร่างพราย ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงสายลมอ่อนๆพัดผ่าน และภาพที่ปรากฏในสายตา ราวกับเห็นเงาใหญ่ของนกตัวหนึ่ง ลอยเด่นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วค่อยๆสลายไปกับอากาศยามค่ำคืน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เมคาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป กฎแห่งกรรมได้สอนเขาว่า ทุกการกระทำย่อมส่งผล ยามที่เขาอกตัญญูทอดทิ้งพ่อแม่ กรรมก็ย้อนมาสนองทางจิตใจที่เลวร้าย รุมเร้าจนเขาเกือบสิ้นสติ แต่เมื่อเขาคิดได้ และเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง สำนึกผิดในสิ่งเลวร้ายที่ตนได้เคยกระทำไว้ เขาหันกลับมาทำความดี ดูแลและเลี้ยงดูแม่ บาปกรรมก็คลายลง ให้โอกาสเขาได้แก้ไขตัวเอง แม้ไม่อาจย้อนเวลาไปกอดพ่อ หรือดูแลพ่อให้สุขสบาย แต่ในปัจจุบัน เขาก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ดูแลแม่ให้ดีที่สุด และไม่ทำตัวอกตัญญูอีก นับแต่นั้นเป็นต้นมา แม้ชีวิตเมคาจะไม่ได้สุขสบายร่ำรวย แต่ความสงบในใจกลับเพิ่มพูนขึ้นเรื่อย ผู้คนในหมู่บ้านต่างเห็นใจและพร้อมให้โอกาสเขา เขากับแม่ค่อยๆสร้างฐานะขึ้นมาใหม่ทีละเล็กทีละน้อย พวกเขามีไร่ผักเล็กๆปลูกผักส่งขายในตลาด พอมีรายได้เลี้ยงปากท้อง เมคายังคงกตัญญูต่อบุพการี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อเสมอ และคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ด้อยโอกาส เงาพญาปักษาไม่ได้เป็นเพียงตำนาน หากคือสัญลักษณ์เตือนใจว่ามนุษย์เราไม่อาจหนีพ้นเงาของกรรม ถ้าคิดอกตัญญู เหยียดหยามทำร้ายหัวใจของผู้มีพระคุณ กรรมก็จะตามมาเล่นงานเราในสักวัน แต่หากเรากลับใจได้ทัน หนทางแห่งการไถ่ถอนบาปก็ยังเปิดรอให้โอกาสเราเสมอ นี่คือบทเรียนที่เมคาได้พิสูจน์มากับตัวเอง และเป็นเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านต่างเล่าขานสืบต่อกันมา ว่าอย่าได้ลืมบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด อย่าได้ลืมคนที่โอบอุ้มเราจนเติบโต เพราะถ้าเราอกตัญญู คนที่เจ็บปวดในตอนแรกอาจเป็นพ่อแม่ แต่อย่าลืมว่าวันหนึ่ง เมื่อกรรมตามมาสนอง สุดท้ายคนที่เจ็บปวดที่สุด ก็อาจจะเป็นตัวของเราเอง หากเพื่อนๆท่านใดเคยคิดไม่ดีรู้สึกไม่ดีหรือทำไม่ดีกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ แล้วไม่มีโอกาสได้บอกพวกท่าน พี่น้องอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อกลางในการส่งสารถึงพวกท่าน อยากบอกหรืออยากฝากอะไร พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บางทีอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกโล่งและสบายใจมากขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ